เฮ้ย เคยเป็นไหมทุกคนทำความสะอาดบ้านยังไงก็ไม่สะอาดสักที จนค่อยไปเจอเครื่องดูดฝุ่นตัวเด็ดตัวดังนัก แรงดูดเขานะ มหาศาลมากๆเลยทุกคน นี่เลยทุกคน เครื่องดูดฝุ่น Deerma DX700 Pro ตัวนี้นะ บอกเลยว่าจึ้งมากๆ ราคานะแบบว่าคุ้มเกินคุ้มเลยทุกคนเดี๋ยวไปดูด้านในกล่องกันว่าเขาให้อะไรมาบ้าง นี่คืออุปกรณ์ด้านในกล่องของเขานะทุกคน และเขาก็มีหัวแปรงมาให้ทั้ง 3 แบบเลยนะทุกคน นี่ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ หรือว่าแบบนี้นะทุกคน และตรงนี้นะก็มีแปรงมาให้อีกด้วยทำความสะอาดได้หมดจดเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นขนเส้นผมต่างๆ นะ ดูดิ ดีไซน์ของเขานะทุกคน สวยงามดูแข็งแรงทนทาน แล้วก็สีดำดูเท่มากๆเลยทุกคน และน้ำหนักของเขานะไม่หนักเลยทุกคน แค่ 2.2 กิโลกรัมเอง และตัวนี้นะเขาประกอบใช้งานได้ทั้งสองแบบเลยทุกคน อยากจะใช้แบบสั้นก็ได้ตามสะดวกเลยนี่ หรือว่าจะใช้แบบยาวก็ได้ และสายไฟของเขานะทุกคนยาวถึง 4.5 เมตรเลยทำความสะอาดได้รอบบ้านเลย ไม่ว่าจะไปซอกมุมไหนนะก็ทั่วถึงสุดๆ ตัวนี้นะแรงดูดสะใจมากๆเลย แรงดูดตั้ง 16,000 PA เลยทุกคน สะอาดหมดจดทั่วทุกบ้าน ไม่ว่าจะใต้ซอกโซฟา หรือว่าตามขอบมุมต่างๆ นะเธอ เขาขจัดหมดจดจริง ๆ เธอไม่ว่าจะกรองฝุ่นขนาดเล็กนะเธอเขาเอาอยู่หมดเลย เพราะว่าแผ่นกรองอากาศของเขานะ ตั้ง 3 ชั้นเนี่ยทุกคน วัสดุตัวนี้นะทุกคนแข็งแรงทนทานเกรด ABS เลยทุกคน ตัวนี้นะถ้าเกิดเครื่องร้อนเกินไปนะเขาก็มีระบบตัดไฟให้อีกด้วย และเสียงของเขานะไม่ได้ดังมากเลยทุกคน เสียงรบกวนแค่ 75 เดซิเบลเอง และตัวกระบอกเก็บฝุ่นของเขานะจุได้เยอะมากๆเลย จุตั้ง 0.8 L เนี่ยทุกคน แล้วแบบถอดทำความสะอาดง่ายมากๆเลย ตรงนี้นะเป็นที่เก็บสายนี่ เก็บสายอย่างนี้ก็ง่ายแล้วทุกคน และแถมเขามีอันนี้มาให้ด้วย ที่แขวนผนังนะ นี่ เก็บง่ายมากๆเลยทุกคน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่มีเครื่องดูดฝุ่นของ Deerma DX700 Pro นะทุกคนบอกเลยว่าบ้านสะอาดหมดจดทุกซอกทุกมุมเลย ใครที่สนใจจิ้มในตะกร้าด้านล่างของค่อยได้เลยทุกคนพ่อบ้านแม่บ้านคนไหนที่ยังไม่มีนะ ต้องรีบไปจัดแล้ว ราคาไม่แรงเลยทุกคน แล้วคุณภาพเกินคุ้มมากๆ